ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดขอให้ได้ดังใจที่ปรารถนา ซึ่งในหน้าที่ของชาวพุทธ ก็ร่วมกันปฏิบัติรักษาศีลฟังธรรมเจริญสมาธิปัญญา เพื่อเพิ่มพูนความดีเพิ่มพูนความรู้ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเอง เพื่อที่จะไปได้พัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเอง ซึ่งหลวงพ่อปัญญา ท่านได้กล่าวไว้เสมอว่าคนเรานั้นต้องไม่อยู่กับที่ต้องทำตัวให้คล่องแคล่วว่องไวตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าพัฒนาตนเองและสังคมถ้าเราเดินตามแนวนี้ชีวิตของเราก็จะไม่ตกอับชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขชีวิตของเราก็จะประสบแต่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย จงมาหันมองดูตัวเองหันมองดูว่าปีที่แล้วเราได้ทำอะไรบกพร่องไปบ้างหรือเปล่าปีนี้เรามีอะไรจะต้องแก้ไขปรับปรุงหรือพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราพัฒนาถึงที่สุดแล้วเราจะพบว่าชีวิตนี้ที่เกิดมามีสาระมีแก่นสารมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทำให้เป็นคนที่ไม่เกิดความท้อแท้เป็นคนที่ทำให้ไม่เกิดความเหนื่อยหน่ายในชีวิตแล้วก็จะก้าวเดินไปพัฒนาตัวเองไปจนถึงที่สุดจนหมดซึ่งความทุกข์จนหมดซึ่งกิเลสทั้งหลายซึ่งในทางพระพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองถึงขั้นสูงสุดซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างให้แก่เราทั้งหลายได้นำมาศึกษาได้นำมาประพฤติปฏิบัติเมื่อเราทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆอยู่เป็นนิจเราก็จะพบว่าศาสนาพุทธนั้นสอนให้บุคคลทั้งหลายนี้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้จริงในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขอญาติโยมทั้งหลายจงได้รับเอาความสุขความเจริญรับเอาพรคือคุณธรรมความดีในทางพระพุทธศาสนาไปประพฤติใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็ขอเจริญพร